สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ทรงเปิดอาคารพระราชพรหมจริยคุณสุเทพสุกธรรมโมจัดสร้างขึ้นด้วยงบประมาณของรัฐบาลเพื่อเป็นที่พักสำหรับพระภิกษุสามเณรและฆราวาส มีห้องพัก สามสิบ ห้องและห้องโถงถวายภัตตาหารเพล สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีมติให้ใช้นามอาคารพระราชพรหมจริยคุณปัจจุบันดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพวชิรคุณาทานโดยเป็นพระเถระที่มีคุณูปการต่อการศึกษาของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้เดิมสังกัดอยู่กับวิทยาเขตขอนแก่น ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มติยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มีภารกิจสี่ด้านคือผลิตบัณฑิตวิจัยและพัฒนาบริการวิชาการแก่สังคมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ปัจจุบันเปิดสอนระดับประกาศนียบัตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีพระครูวาปีจันทคุณเป็นผู้อำนวยการพระเทพวชิรคุณาทานเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดและเจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่เป็นประธานคณะกรรมการ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์ประวัติความเป็นมาของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดและการนำเสนอผลงานของพระสงฆ์และฆราวาสที่ศึกษาอยู่ได้แก่คติชนวิทยาใช้หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นนกลไกสร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างมีดุลยภาพและยั่งยืนผ่านสื่อกลอนลำประยุกต์เช่นกลอนลำศีลห้ากลอนลำวิถีชีวิตชาวอีสานและกลอนลำคติชาวบ้าน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเริ่มปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันสอนในโรงเรียน สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง โครงการพัฒนารูปแบบการอนุรักษ์ป่าชุมชนใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและแนวคิดเจ็ดเสาหลักของพระสงฆ์และชุมชนวัดป่าจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดรูปแบบการอนุรักษ์ป่าชุมชนที่กำหนดขึ้นช่วยสร้างภาคีเครือข่ายและการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ป่าชุมชนในทางเดียวกัน โครงการพุทธนวัตกรรมเตาเผาศพอัจฉริยะเพื่อลดปริมาณสารมลพิษปัจจุบันพัฒนารูปแบบนำเทคโนโลยีสกัดควันดำที่ลอยออกมาจากเตาเผาศพเปลี่ยนเป็นคันควันขาว ช่วยลดสารก่อมะเร็งและ พี เอ็ม สองจุดห้า โครงการพุทธศาสตร์บัณฑิตกับการอนุรักษ์ป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่บ้านหัวบัวเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการอนุรักษ์ป่าชุมชนมีกิจกรรมทำบุญบวชป่าปลูกป่าเป็นประจำทุกปีโครงการอริยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเป็นหลักสูตรที่เริ่มดำเนินงานที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสาม จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแห่งแรกเพื่อให้นักเรียนมีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตมีทักษะการเกษตรพัฒนาเป็นอาชีพได้ในอนาคต ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่อาคารสโมสรจังหวัดร้อยเอ็ดหลังเดิมซึ่งตั้งอยู่บริเวณสนามเทนนิสข้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหลังใหม่ ก่อสร้างขึ้นทดแทนอาคารหลังเดิม ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดร้อยเอ็ดได้ขับเคลื่อนแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า ทำให้ที่ตั้งของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหลังเก่าถูกกำหนดให้เป็นเขตพื้นที่เมืองเก่าร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ขอเช่าพื้นที่ราชพัสดุเพื่อก่อสร้างอาคารหลังใหม่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและแบบจำลองอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดหลังใหม่เป็นอาคารสองหลังประกอบด้วยอาคารสำนักงานสองชั้นพื้นที่ใช้สอยเจ็ดร้อยตารางเมตรชั้นล่างเป็นห้องโถงอเนกประสงค์ห้องทำงานผู้บริหารห้องรับรองห้องประชุมขนาดเล็กและห้องสำนักงานสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ชั้นสองเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่และห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ส่วนอาคารหลังที่สองเป็นอาคารพัสดุคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูปลัดสุขวัฒน์อนุสรณ์ประภัสโรวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดเฝ้าถวายเงินและรถตู้เพื่อใช้ในกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมทั้งพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการก่อสร้างอาคารเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในการนี้พระราชทานกุญแจรถตู้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคห้าสิบชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องเมื่อวันที่หกและยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส ต่อจากนั้นองคมนตรีไปฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคเจ็ดสิบชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในอำเภอสุขิรินและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า เมษายนและวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปองค์การบริหารส่วนตำบลคอลอตันหยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สามสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ในช่วงบ่ายณห้องประชุมโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีการรายงานเกี่ยวกับการรับสมัครเยาวชนเข้ารับการคัดเลือกเป็นศิษย์พระดาบสโรงเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้รุ่นที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อ นักเรียนทั้งหมดจะพักอาศัยในโครงการตลอดหลักสูตรไม่ต้องเสียค่าที่พักค่าอาหารและค่าเล่าเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติได้จริงและนำไปประกอบอาชีพได้จริง จากนั้นองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามชุดไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานอาสุวรรณปอจิจ่าสิบตรีวรวิทย์ณรัตตะและอาสาสมัครทหารพรานมรณีกเซะกับเยี่ยมสิบโทอดิศัยสุขสิริวัฒน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ หก เมษายนและวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่เสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และพิจิตร วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปโครงการขุดลอกบึงระหารน้ำใสคลองบางช้างฝั่งขวาอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ติดตามการดำเนินงานโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำเพื่อการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎร ในพื้นที่ตำบลนากลางตำบลบางประมุงและใกล้เคียงกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริขุดลอกบึงระหารน้ำใสและสร้างอาคารบังคับน้ำ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนับสนุนงบประมาณแก่กรมชลประทานในการขุดลอกแก้มลิงบึงระหารน้ำใส ปัจจุบันโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำอำเภอโกรกพระได้รับการดูแลรักษาและพัฒนาโดยกรมชลประทานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้ราษฎรตำบลนากลางตำบลบางประมุงและใกล้เคียงมีน้ำใช้สำหรับพื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเพิ่มศักยภาพและความมั่นคงด้านน้ำ ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านสามขาสองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรฟังสรุปและเยี่ยมชมพื้นที่โครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลขมังและตำบลบ้านบุบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตร ต่อมาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนับสนุนงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ให้กรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมอาคารประกอบ สิบ แห่ง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้ส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรได้ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ และได้ถ่ายโอนภารกิจและการบริหารจัดการสถานีสูบน้ำแก่องค์การบริหารส่วนตำบลขมัง ปัจจุบันสามารถส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรบ้านสามขา หมู่ที่ แปด ตำบลขมัง และหมู่บ้านใกล้เคียง สองร้อยยี่สิบแปด คน พื้นที่การเกษตร สี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง ไร่ ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลผลิตและรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้น องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานที่ปรึกษามูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีรองประธานเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเทวกุลกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เป็นการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งแรกหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆและร่วมพิจารณาการจัดการสินทรัพย์ของมูลนิธิได้แก่การจัดสำนักงานการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและร่างแผนการดำเนินงานของมูลนิธิ ซึ่งมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมและกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการฝนหลวงและการบินเกษตร เสริมสร้างการจัดการความรู้ทักษะความชำนาญแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อพัฒนาและส่งเสริมบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการปฏิบัติการฝนหลวงทั้งภาครัฐและเอกชนให้มีความรู้ความสามารถตลอดจนมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่รวมถึงครอบครัวของผู้ปฏิบัติงานฝนหลวงซึ่งมีความเสี่ยงอันตรายสูงให้มีสวัสดิภาพและคุณภาพในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม พร้อมการดูแลรักษาและฟื้นฟูระบบนิเวศทางธรรมชาติให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืน องค์ประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดกิจกรรมพิเศษของมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเผยแพร่งานของมูลนิธิโครงการหลวงในระยะเวลา ห้าสิบห้า ปีที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการหนึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการจัดกิจกรรมพิเศษในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทั้งในประเทศและนานาชาติได้รับทราบผลสำเร็จในการพัฒนาของโครงการหลวงซึ่งเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวง ด้วยพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดงานของโครงการหลวงตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง
สนองในพระราชปณิธาน
ในรัชสมัยจึงมีการดำเนินงานเพื่อต่อยอดขยายประโยชน์สร้างความมั่นคงและความยั่งยืน
การดำเนินงาน ให้เป็นไปตามพระราชปณิธาน
กิจกรรมสำคัญคือการประกาศเป็นสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง
ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิ ที่พระราชทานโครงการหลวง
เพื่อเป็นศูนย์กลางการวิจัยพัฒนานวัตกรรมการเกษตรบนพื้นที่สูง
เพื่อพัฒนาพื้นที่สูง มาเป็นระยะเวลายาวนานถึงห้าสิบห้าปี
และเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงาน
ปวงชนชาวไทยและชาวโลก
ประกอบด้วยอาคารสถาบันการเรียนรู้ในบริเวณของศูนย์ชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่
จะได้รับทราบในพระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจขององค์นายกกิตติมศักดิ์ทั้งสองพระองค์
และภายในศูนย์ผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวง
นอกจากนี้ ยังเป็นการติดตามและ
ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพ นอกจากนี้ยังเตรียมการจัดงานสัมมนานานาชาติและกิจกรรมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาในพื้นที่โครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่งด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ